你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่เรียนบทใหม่ พวกเรามาทบทวนบทเก่านิดหน่อยนะคะเด็กๆ อืม生词อ่านตาม老师นะเด็กๆอ่านตาม老师爸爸爸爸爸爸妈妈妈妈妈妈哥哥哥哥哥哥姐姐姐姐姐姐弟弟弟弟弟弟妹妹妹妹妹妹โอเค ทบทวนเสร็จแล้วนะคะ งั้นเรามาขึ้นบทที่สิบเจ็ด第十七课บทที่เจ็ดบทที่สิบเจ็ดคือ这那是爸爸นี่นั่นคือคุณพ่อ เรามาเรียนว่านี่กับนั่นนะคะคำศัพท์เชิง词อ่านตามเหล่าชื่อนะคะ อ่านตามเหล่าชื่อนั่นนะคะ นั่น หน้า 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 หน้าคือนั่นนะคะ หน้า หน้า真棒อ่านตามเหล่าชื่อนะคะ这这这这这คือนี่ นี่อ่านตามเหล่าชื่อ这这นี่นะคะ真棒โอเค งั้นเรามาพูดพร้อมๆกันนะคะ那是爸爸那是爸爸那是爸爸แปลว่านั่นคือคุณพ่ออ่านตามเราชื่อ那是爸爸那是爸爸真棒อ่านตามเราชื่อนะ这是妈妈这是妈妈这是妈妈นี่คือคุณแม่这是妈妈真棒เรามาโยงเส้นจับคู่กันนะคะเด็กๆ เด็กๆดู อืม เรามาดูนะคะ อันนี้รูปที่หนึ่งคืออะไรรูปที่หนึ่งคือคุณพ่อใช่ไหมคะ คุณพ่อป้าปะเออโยงเส้นไปหาป้าปะ งั้นเรามาดูรูปที่สอง รูปที่สองคืออะไรนะคะเด็กๆ เจเจใช่ไหมคะ เจเจนั่นโยงเส้นไปหาเจเจ เงาเจเจอยู่ที่นี่เออเจเจ ต่อมารูปที่สามนะคะ รูปที่สามคืออะไรคะ มาม่าใช่ไหมคะ มาม่า งั้นเรามาม่าอยู่ไหน มาม่าอยู่ไหน มาม่าใจเจออยู่นี่ มาม่า งั้นเรามาดูรูปที่สี่รูปที่สี่คืออะไรนะ ตีติใช่ไหมคะ ตีติน้องชาย ตีติ ตีติอยู่ไหน เด็กๆตีติอยู่ไหน ตีติอยู่นี่อ่าตีติอยู่นี่ค่ะอ่าตีติ ตีติ ต่อมารูปที่ห้าคือเก๊อเก๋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 อคือพี่ชาย คือเก๋อพี่ชายอยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ เงาเก๋อเก๋ออยู่นี่งั้นเหลือไม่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 น้องสาว อยู่นี่对吗ถูกแล้วใช่ไหมคะ真棒อ่านตาม老师รอบนึงนะป้าป้า姐姐妈妈妹妹哥哥เอา不是弟弟เมื่อกี้เราพูดผิดรูปที่สี่คือ弟弟弟弟哥哥妹妹真棒เก่งมาก เรามาขึ้นบทที่สิบแปดนะคะเด็กๆ บทที่สิบแปดเรามาฝึกพูดนะคะ ฝึกพูด อ่านตาม老师นะคะ你叫什么名字？你叫什么名字？你叫什么名字？我叫我叫真棒อ่านตาม老师นะเด็กๆอ่านตาม老师เรามาฝึกพูดนะคะรูปที่หนึ่งก่อนนะคะ我有弟弟我有弟弟我有弟弟ฉันมีน้องชาย我有姐姐我有姐姐我有姐姐ฉันมีพี่สาว那是爸爸那是爸爸那是爸爸นั่นคือคุณพ่อ我爱爸爸妈妈我爱爸爸妈妈我爱爸爸妈妈ฉันรักคุณพ่อคุณแม่真棒下课วันนี้เรียนถึงนี้นะคะ เด็กๆ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ 再见。